เพื่อเป็นการบอกกับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีหรือและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐว่า ขอมอบทั้งหัวใจ ขอมอบทั้งทุกๆคน จากนี้ไปจะอยู่พรรคพลังประชารัฐครับ วันนี้ ลุงป้อมเปรียบเหมือนพ่อวันนี้ลูกกลับมาบ้านจะมาช่วยทำบ้านพลังประชารัฐให้เข้มแข็งและแข็งแกร่งโดยเฉพาะจังหวัดพะเยายกทีม พะเยายกทีมไหมครับ
ยกทีม
ยกไหมครับ
ยกทีม
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
เมืองพะเยา จับ เองอยากจะให้พักผ่อน นอนพะเยาสักคืน อากาศเย็นสบาย นะครับ
เนี่ยค่ะต้องถามความชัดเจนของ เราอะค่ะจะกลับมาสังกัดพรรคพลังประชารัฐ ข้อเท็จจริงเป็นยังไงบ้างคะ
คือถามว่าสถานภาพณเวลานี้ผมยังเป็นสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทยอยู่นะครับรวมทั้งสส ที่อยู่ข้างหลังหลายๆท่าน นะครับ แต่ในเรื่องของการเมืองเนี่ย ผมไม่เคยปฏิเสธว่าผมให้ความเคารพรัก ในป้อม มาอย่างสม่ำเสมอ นะครับซึ่งผมก็ถือว่าท่านมีพระคุณกับผม กับพี่น้องผม นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างชีวิตการเมืองนะครับ ในเรื่องของบ้านของเมือง ผมก็ฝาก ในป้อมแล้วว่าผมแล้วแต่ท่านจะตัดสินใจ ว่าจะให้ผมเดินเศรษฐกิจไทยต่อหรืออย่างไรนะครับ
ท่าทีลุงป้อมเบื้องต้นนี่อยากจะให้กลับมาที่พรรคไหมครับ
คือถามว่าการเมืองในเวลานี้เนี่ย นะครับอย่างหลายท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทางการเมืองก็ให้สัมภาษณ์ว่า มันยังมีเวลาอยู่ นะครับในการตัดสินใจ นะครับผมในฐานะที่ผมก็ถือว่าเป็นแกนหลักของพรรคเศรษฐกิจไทย เราก็ยังรักบ้านเดิมเราอยู่ แต่ถามว่าเมื่อ นายป้อมสั่งยังไงนะครับ ผมในฐานะที่ อยู่กับท่านมาโดยตลอดในชีวิตการเมืองผมเริ่มมาจากท่าน ผมก็แล้วแต่ท่าน
แสดงว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีโอกาสว่าถ้าเกิดบิ๊กป้อมให้มาทำการเมืองในนามพรรคพลังประชารัฐก็พร้อมจะมาทุกคน
ก็อย่างที่ผมกราบเรียนว่าผมแล้วแต่ท่าน
รอบนี้ลงเขต1พะเยาไหมครับ
คือการเมืองในบ้านผมในจังหวัดพะเยาเนี่ยนะครับมันเป็นการเมืองที่เราต้องฟังเสียงพี่น้องประชาชน ชาวบ้านยังอยากให้ผมลงเขตหนึ่งเหมือนเดิม
ครับ
นะครับยังให้ธีรเดชลงเขต3เหมือนเดิมนะครับ พี่บุญสิงห์ก็ไปอยู่พรรคที่ไหนนะครับก็ยังเหมือนเดิมที่พะเยา
กับในนามพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่า
ก็อย่างที่กราบเรียนว่าอยู่ที่ท่าน รองรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์นะครับว่าท่านจะกำหนด
อืม
คาดว่าเรื่องนี้จะชัดเจนเมื่อไหร่คะ เพราะว่าก็
ก็ไม่กี่วันเนี่ยครับ
อืม
กี่วัน
ท่านรองนายกส่งสัญญาณมาหรือยังคะว่าจะให้มาสังกัดกับพลังประชารัฐได้เมื่อไหร่
ก่อนเลือก
จริงๆแล้วของส่วนของสสของพรรคเศรษฐกิจไทยนะครับท่านก็ให้อิสระนะครับว่าจะอยู่พลังประชารัฐหรืออยู่เศรษฐกิจไทยนะครับ
ความชัดเจนนี้จะก่อนประชุมใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐ21
อาจจะก่อนหรือหลังนะครับสักเล็กน้อยแต่ยังไงก็ก่อนวันที่7 กุมภาพันธ์ก็ต้องชัดเจนอยู่แล้ว
แกนนำหลายคนเนี่ยทิ้งลุงป้อมไปแล้วในส่วนของร้อยเอกธรรมนัสตอนนี้เนี่ยจะหาใครมาเติมเต็มช่วยลุงป้อมในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าไหม
คือเนื่องจากว่าเรายังเป็นสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทยอยู่ นะครับเรายังพูดอะไรได้ไม่เยอะนะครับแต่ถามว่า แนวร่วมที่เราเคยสร้างพรรคพลังประชารัฐมา ตั้งแต่ยังเป็นวุ้นด้วยกันเนี่ย หลายท่านก็ยังอยู่นะครับหลายท่านยังอยู่ หลายท่านที่ไปแล้วก็กลับมาก็อยู่หลายคนนะครับ
พี่นัทอยากถามเรื่องการ